อ่ะสวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชา ไอ เอส หนึ่ง นะครับอ่าก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูชื่อว่าครูทิคำพรจิรานันท์สิรินะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าครูออมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูช่องทางการติดต่อกันก่อนนะครับเผื่อเราอยากจะมาหาครูนะครับอ่าไลน์ของครูนะครับ คลิกไปที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แล้วก็กรอกรหัส สามห้าสี่เก้าหก โอเค อ่า แคปหน้าจอไว้ก็ได้ ต่อไปเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เจ็ด หก แปด สอง เก้า อ่า แคปหน้าจอไว้เลย อ่า เดี๋ยวยังไงครูจะส่งเข้าไปอีกทีเนาะ เผื่อมีอะไรติดต่อ อ่า ครูอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ โต๊ะหน้าสุดเลย ถ้าเกิดโควิดหายนะ เอาโอเค คราวนี้มาดูวิชาที่เราจะเรียนกันว่ามันเกี่ยวกับอะไรเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอเปิดคำอธิบายรายวิชาก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า วิชาที่เราจะเรียนนะครับ เป็นวิชา ไอ เอส รหัสหนึ่ง อ่า พวกเราก็คงเคยเรียนมาตั้งแต่มสอง มสาม มสี่ แล้วเนาะ บางคนก็เคยเรียนมาแล้ว ก็คือรายวิชา ไอ เอส ในเทอมที่หนึ่งก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับอะไรลูก ทฤษฎีใช่ไหม เกี่ยวกับทฤษฎี อะไรล่ะ ปัญหาการวิจัยที่มาและความสำคัญ หรือว่าตั้งหัวข้อที่เราอยากจะศึกษาเนาะ แล้วหลังจากนั้นวิชา ไอ เอส สอง หรือว่าเทอมที่สองก็คือ เริ่มทำเป็นรูปเล่มและ ทำเป็นรูปเล่ม แล้วก็ทำคลิปวิดีโอออกมานำเสนอเนาะ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นวิชา ไอ เอส ทั่วไป แต่ว่า ไอ เอส อันนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการสอดแทรกภาษาอังกฤษเข้าไปสักเล็กน้อย แต่ก็ไม่ต้องกังวลมาก ศึกษาง่ายๆ เรื่องง่ายๆ ไม่ต้องเอาเรื่องยากมาก อาจจะศึกษาเรื่องวิธีการทำไอติมอะไรแบบนี้ หรือเปรียบเทียบอะไรดีล่ะ เปรียบเทียบความสามารถในการรัดของของสองสิ่งของยางกับยางรัดผมอะไรแบบนี้ <laughs> แล้วแต่เรา เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูคำนี้ อ่ะ เรามาดูคำอธิบายรายวิชากันก่อน คำอธิบายรายวิชานะครับ ก็คือการศึกษาวิเคราะห์ ฝึกทักษะตั้งประเด็นปัญหา อ่ะ เดี๋ยวครูจะเริ่มจากการสอดแทรก อ่า เริ่มจากการเรียนภาษาไทยก่อนเนาะ หลังจากนั้นค่อยสอดแทรกภาษาอังกฤษเข้าไป ออกแบบวางแผนรวบรวมข้อมูล อ่า ค้นหาแสวงหาความรู้จากแหล่งข้อมูลทั้งที่เป็นปฐมภูมิก็คืออะไร และทุติยภูมิ ปฐมภูมิก็คือเราศึกษาเอง เราคิดขึ้นมาเองเนาะ หรือว่าทุติยภูมิก็คือเราไปศึกษาจากคนที่เขาศึกษามาแล้ว แต่อาจจะเพิ่มเติมเข้าไป ให้มันดูแปลกใหม่ไม่ซ้ำกับเขาเนาะ และสารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้อินเทอร์เน็ตใช้มือถือของเราให้เป็นประโยชน์ในการศึกษาเนาะ และ สำคัญมากเลยอันนี้ก็คือพิจารณาว่า ความน่าเชื่อถือของแหล่งเรียนรู้ที่เราไปศึกษามา มันน่าเชื่อถือมากแค่ไหน เราไปเอามาจากวิกิพีเดียหรือเปล่าเอามาจาก Google หรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลพวกนี้มันสามารถที่จะ เข้าไปแก้ไขได้ทีหลังนะ เออเพราะฉะนั้นก็จะต้องไปศึกษาจากแหล่งพวกหนังสือพวกอะไรแบบเนี้ย เอาไปลูกวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้วิธีการที่เหมาะสม อ่าเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าเหมาะสมมันเป็นยังไง มีกระบวนการกลุ่มอ่ามีการปรึกษามันต้องมีการจับกลุ่มอยู่แล้วใช่ไหมทำคนเดียวก็ยากหน่อย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแก้ไขปัญหาด้วยกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ อืมเพราะฉะนั้นสองตัวข้างบนก็จะทำให้เกิดอะไร ทักษะในการค้นคว้าแสวงหาความรู้อ่า ก็คือเป้าประสงค์ของวิชานี้ก็คือให้เรา เหมือนกับคิดค้นประดิษฐ์อะไรขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปพัฒนาสังคมไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมเผยแพร่ความรู้ที่เราได้มาเนี่ย ไปเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นอะไรล่ะ Public Service มีการรับใช้ สาธารณะ ทำตัวให้เป็นประโยชน์อะไรนี้ อ่ะผลการเรียนรู้ หนึ่ง ตั้งประเด็นปัญหาจากสถานการณ์ปัจจุบันและสังคมโลกว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างอย่างเช่น ทดลองบางสิ่งเพื่อที่จะลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ การเปรียบเทียบ สิ่งที่การเปรียบเทียบสิ่ง A และสิ่ง B ว่ามีความสามารถในการลดคาร์บอนไดออกไซด์อย่างไรอะไรแบบนี้ สอง ตั้งสมมติฐานและให้เหตุผลที่สนับสนุนหรือโต้แย้งประเด็นความรู้ โดยใช้ความรู้จากสาขาวิชาต่างๆและมีทฤษฎีรองรับ ก็คือไปค้นมาจากเว็บไซต์แหละว่ามีนักวิทยาศาสตร์คนไหน หรือว่าท่านใดคิดค้นไว้บ้าง สาม ออกแบบวางแผนใช้รวบรวม ใช้กระบวนการรวบรวมข้อมูลอย่างประสิทธิภาพก็คือออกแบบ วางแผนกับเพื่อนเรานั่นแหละว่าจะใช้ยังไงทำยังไงไปค้นคว้าวันไหนอะไรแบบนี้ สี่ ศึกษาค้นคว้าแสวงหาความรู้เกี่ยวกับประเด็นที่เลือกจากแหล่งเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ห้า ตรวจสอบความน่าเชื่อถืออย่างที่บอกไปเนาะเมื่อกี้ หก วิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติที่เหมาะสมก็จะมีสถิติทาง คณิตศาสตร์นิดหน่อยแต่พวกเราเก่งอยู่แล้ว เจ็ด สังเคราะห์สรุปความรู้ด้วยกระบวนการกลุ่มอ่าแล้วก็แปดเสนอแนวคิดการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบด้วยองค์ความรู้ที่ค้นพบ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นทฤษฎีเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นการทำรูปเล่มแต่ยังไม่ได้นำเสนอจริงๆเนาะ โอเค อัตราส่วนคะแนนอ่าระหว่างภาคแปดสิบปลายภาคยี่สิบ อืมก็แบ่งเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทหกสิบเนาะ การฝึกเขียนเค้าโครง ไอ เอส ง่ายๆนั่นแหละยี่สิบ ถ้าเกิดไม่ เข้าเรียนทุกคาบไม่ขี้เกียจอย่างไปก็ได้ยี่สิบอยู่แล้ว สาม ทดสอบปลายภาคเล็กๆน้อยๆไม่ยากยี่สิบคะแนน อ่านี่ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆนะลูก แคปเอาแคปเอา อย่างเช่นบทที่หนึ่งที่เราจะเรียนคือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการวิจัยซึ่งเราก็เรียนมาหลายรอบแล้วแหละน่าจะพอมีพื้นมาบ้าง อ่าคราวนี้เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างของคนรุ่นพี่ของเราแหละที่เขาทำตัวอย่างคร่าวๆให้ดู อ่า อันนี้เป็น the comparison of absorption oil oil from natural material in sink อ่าโทษลูก ก็คืออันนี้เป็นการศึกษา comparison แปลว่าการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบของการดูดซับ absorb ก็คือการดูดซับของอะไร oil น้ำมันพืช เราเรียกว่า oil เดี๋ยวภาษาอังกฤษออกเสียงว่า oil จากวัสดุธรรมชาติ material ก็คือวัสดุ natural ก็คือธรรมชาติเนาะ ใน sink อ่าอันนี้เป็นผลงานของรุ่นพี่ของเรา ใครรู้จักไหม เขาก็จะมีอะไร introduction เนี่ยการนำเสนอ แต่อันนี้เขาเป็น ไอ เอส สอง แล้วเขาเขาได้นำเสนอแหละ เขาก็จะบอกว่าความสำคัญของน้ำบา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 อันนี้คือ introduction objectives ก็คือวัตถุประสงค์อ่าวัตถุประสงค์อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม expected benefits ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับทำอะไรบ้าง ศึกษาประสิทธิภาพของการหล่อลื่นทำให้อาหารสามารถที่จะอะไรล่ะ ดูดซึมสารอาหารได้ทำให้อาหารไม่อุดตันอะไรแบบนี้ compare the effectiveness การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของขนไก่กับมะพร้าวในการที่จะกรองเจ้า oil หรือว่าน้ำมันนั่นเอง scope of research อ่ากลุ่มประชากร ประชากรที่ไหน สิบห้า สิบห้า ครัวเรือนที่ไหนอะไรแบบนี้ กลุ่มตัวอย่างอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ ให้ดูเป็นเบื้องต้น How to conduct a study ก็คือทำยังไงอะไรแบบนี้ลูก Research instrument ก็คือใช้อุปกรณ์อะไรในการศึกษา อันนี้ก็จะมีแบบวัดแบบสำรวจความพึงพอใจ satisfaction measure data collection การรวบรวมข้อมูลทำยังไง นี่ไงที่ครูบอกก็คือสถิติเล็กๆน้อยๆคือ statistics สถิติ used in the study ก็เป็นหลักการทางคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ บวกลบคูณหารง่ายๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับวันนี้เนาะ วันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆสักเล็กน้อย ไม่มีอะไรมากนะลูก แล้วก็ที่อยากจะให้เราทำก็คือ กลับไปร่างๆ กลับไปคิดว่าเราอยากจะใช้หัวข้ออะไร เราอยากจะทำอะไร หรือว่าเราอยากจะศึกษาอะไร